เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2568 ณ มหาวิทยาลัยศรีปทุม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุธาสินี สิริโภคาภิรมย์ รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและประกันคุณภาพการศึกษา พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ภราดร งามดี รองคณบดีฝ่ายบริหารและพัฒนาองค์กร คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นำนางสาวบุญสีตาเม้ยขันหมาก และนางสาวพิญญาร่าเริง นักศึกษาสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เข้ารับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภทที่ 6 นักศึกษาซีวีที่มีโครงการผลการปฏิบัติงานกลุ่มสาขาวิชาด้านนวัตกรรมดีเด่น ในการประกวดสหกิจศึกษา และการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงานดีเด่นของเครือข่ายซีวีภาคกลางตอนบน ประจำปี พ.ศ. 2568 ซึ่งมีอาจารย์เพ็ญสิริคงสิทธิ์ อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นที่ปรึกษา โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิรัตน์ เลิศไพฑูรย์พันธ์ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุม ในฐานะประธานเครือข่ายซีวีภาคกลางตอนบน เป็นประธานพิธีมอบรางวัล จากนั้นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุธาสินี สิริโภคาภิรมย์ เป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เข้าร่วมในการประชุมคณะกรรมการอำนวยการเครือข่ายสหกิจศึกษา และการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงาน เครือข่ายซิวอี้ภาคกลางตอนบนในครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 ซึ่งมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วย การพิจารณาการเข้าร่วมงานซิวีเดย์ครั้งที่ 15 ประจำปี พ.ศ. 2568 การพิจารณาการจัดโครงการอบรมหลักสูตรผู้นิเทศงานซิวอี้หลักสูตรปรับปรุง พ.ศ. 2566 การพิจารณากำหนดวันจัดประชุมคณะกรรมการอำนวยการเครือข่ายสหกิจศึกษา และการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงาน เครือข่ายซิวอี้ภาคกลางตอนบนครั้งที่ 2 ประจำปี 2568